อีกหนึ่งเรื่องความเชื่อแล้วกันคุณผู้ชมครับหลายคนบอกกลัวผีตัวผมเองก็กลัวเหมือนกัน
กลัว ดิฉันก็กลัว
กลัวทั้งทั้งที่ก็ไม่เคยเจอผี
ค่ะ เขากลัวไว้
อืม
แต่
ก่อน
อย่างนี้ฮะหลายคนเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ให้อุ่นใจก็ต้องมีการพกบางสิ่งบางอย่างที่เอาไว้ไล่ผีได้
อืม อืม
ว่ากันว่าไม้บางชนิดที่เป็นไม้มงคลเนี่ยสามารถไล่ผีได้เอ๊ะไม้ที่ว่าคือไม้อะไรติดตามเลยครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าฟังทางนี้ใครที่กลัวผีหรือกังวลใจเรื่องสิ่งอัปมงคลเข้าบ้านแล้วก็ต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เลยจ้าเพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของไม้มงคลที่คนโบราณเชื่อว่ามีฤทธิ์เดชในการไล่ผีและสิ่งอัปมงคลให้ออกไปได้ ไม้มงคลที่ว่าจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ไม้มงคลชนิดแรกกับไม้ขื่อประตูผีไม้มงคลที่มีฤทธิ์ในการขับไล่สิ่งอัปมงคล
นี่ ไม้คือไม้ประตูผีนะครับเขาเรียกว่าไม้ขื่อประตูผีนะครับสังเกตไหมครับว่ามันเชื่อมติดกันนะครับ โบราณเขาเชื่อกันว่าป้องกันสิ่งลี้ลับนะครับ ที่จะเข้ามาในบ้านเราได้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นไม้มงคลที่มีชื่อว่าไม้ขื่อประตูผีซึ่งเป็นไม้มงคลที่หาดูได้ยากมากๆเลยแหละครับเพราะเราจะสามารถพบเห็นได้เพียงแค่ในผืนป่าเท่านั้นนะครับคนโบราณเนี่ยเขานิยมขุดไม้ชนิดนี้ออกมาปลูกไว้ที่หัวประตูบ้านของตนหรือนำมาไว้ตรงขื่อประตูบ้านนั่นเองแหละครับ ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อป้องกันภูตผีและกันสิ่งไม่ดีไม่ให้มาย่างกรายคนในบ้านไม้ขื่อประตูผีจะมีลักษณะเด่นที่แปลกกว่าไม้ชนิดอื่นนั่นก็คือการที่ลำต้นของมันจะมาเชื่อมติดกันและเว้นเป็นช่องว่างระหว่างกลางแบบนี้นั่นเองหากใครบอกว่าไม้ขื่อประตูผีหายากเกินไปเราก็ขอแนะนำอีกหนึ่งไม้มงคลที่หาได้ง่ายขึ้นกับว่านพะตะบะว่านมงคลช่วยขับไล่และป้องกันภูตผี นี่แหละครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือไม้มงคลที่มีชื่อว่าว่านพะตะบะพืชมงคลที่คนอีสานนิยมปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อไล่ผีและสิ่งอัปมงคลซึ่งว่านชนิดนี้มีฤทธานุภาพในตัวเองสูงมากถ้าปลูกต้นไว้หน้าบ้านจะสามารถกันผีและสิ่งไม่ดีได้แต่ถ้าจะนำมาประกอบพิธีไล่ผีออกจากร่างก็ต้องขุดเอาหัวว่านชนิดนี้มาปลุกเสกซะก่อนเพื่อนำไปมัดกับสายสิญจน์และนำไปคล้องผูกคอผู้ที่ถูกผีเข้าเมื่อคล้องแล้วผีก็จะออกจากร่างทันที ใครจะปลูกว่านพะตะบะให้มีฤทธิ์สูงจะต้องเลือกวันปลูกดีๆนะครับเพราะเขามีฤกษ์ในการปลูกด้วยนะโดยคนจะนิยมปลูกในวันอังคารวันพฤหัสและวันเสาร์โดยจะต้องปลูกลงดินโดยตรงเท่านั้นนะครับห้ามใส่กระถางเด็ดขาดเลยจะทำให้ว่านนั้นมีฤทธิ์ในการกันผีและสิ่งไม่ดีได้มากที่สุดนั่นเองล่ะครับ
โอ้แต่ละอย่างนี่ก็เป็นไม้หายากเหมือนกันนะเนี่ย
อา ถูกต้องค่ะ